มาแล้วครับผมโคตรเซียนครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ ดูไว้ครับผม โอ้โห เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ งงไหมครับผม ยังงงอยู่เลยครับ
เนี่ยโอเคนะ
แหม่มมาได้ไงครับ
แม่เลยนะโอเคตัดครับ เอาละครับ นี่เขาเรียกว่าการดึงไพ่นะครับการเสกเอาไพ่เรียกไพ่นะครับแหม่มนะครับแต่ผมจะเรียก โพดำมาก็นี้ก็ได้ครับ ลองเรียกเด็กโพดำนะครับ โพดำมา นะครับ โอเคอัดครับ ก็ อาจจะ ก้มไปที่ครับ นี่ครับ ตัดครับ
แตกครับไพ่แตกนะครับ
อย่าลืมครับ
จะใช่ไพ่ที่ดึงมาหรือเปล่าครับผม
นิ่งๆตึงๆหน่อย ตึงสบาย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  อย่าเพิ่งหงายครับ ให้สำรับนี้เข้ากันตรงนี้ก่อนครับ
มาแล้วครับ ไพ่ที่ไม่ใช่นะครับ
เสร็จครับ
ใช่ไหมครับไพ่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมาได้ยังไงครับผม
เอาให้กล้องดูบ้างด้วย เปิดแล้วเอาให้กล้องดูด้วย เป็นการ ขึ้นแกน สามขา แกะสามขาเรียงกันเลย เรียงไม่ต้องทับกันเรียงสบายสบาย เรียงกันสบายแล้วทีเนี้ยผมจะก็เนี่ยก็แค่นี้ก่อน ผมจะที่เขาเรียกว่าการคำนวณไพ่ การคำนวณไพ่แต่ละอย่างก็จะเป็นการใช้เวลาในการคำนวณนิดนึงเราก็พูดคุยกันไปแต่สมองเราก็คิด นะครับ ให้แต้มเดียวครับ
เหมือนริวจิตสัมผัสครับ มันจะมาหรือเปล่าครับ
แต้มเดียวครับ แต้มเดียว
โอ้โหครับผม พี่ริวมาเองครับวันนี้ครับ
ป๊อกแปดครับ
โอ้โห เหล็กคู่หนึ่งครับ
สองแต้มครับ โอ้โห
โอเค มาได้ไงผมไม่รู้นะครับ ล่องหนนะครับผมเหรียญ5ธรรมดาครับผมใช้จ่ายทุกวันครับ อ้าว มันไปยังไงล่ะครับ
เหรียญล่องหนนะครับ เหรียญล่องหน
ไปอยู่มือขวาได้ไงครับผม
<laughs> มันคือเหรียญล่องหนมันไม่ใช่เหรียญธรรมดา
เหรียญนี้ใช้จ่ายทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อาจารย์ทุกวัน มันคือเหรียญล่องหน <laughs> เหรียญล่องหนธรรมดาทั่วไป เอาขออีกทีครับ